สวัสดีครับเทโอนะครับ วันนี้เรานำ Celerio รถใหม่ป้ายแดงของลูกค้านะฮะ มาติดแก๊สตามความที่ลูกค้าสั่งติดตั้งนะครับ อันนี้จะเป็นร้านมงคลออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้เรานำรถลูกค้ามาติด ชุด LPG ถังโดนัท สี่สิบสอง ลิตรที่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้เห็นรายละเอียดก่อนติดตั้ง ระหว่างติดตั้งและหลังติดตั้งนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกระบวนการต่อไปครับผมดีครับ
ค่ะอีฟค่ะ จะติดตั้งข้างในนะคะคุณโอจะจะไปข้างในเลยไหมคะ
ในนู้นใช่ไหมฮะ
มาไกลไหมคะ
ฮะ
หายากไหมคะ
ตอนแรกนึกว่าอยู่ตรงบางนา
อ๋อ
ผมก็เลยต้องไปวนรถเมกาบางนามาใหม่
ไม่ได้มาตามแมปเหรอคะ
มาไม่ทันได้เปิดตอนแรก
ไม่ได้ได้ไหมค่ะเดี๋ยวหนูเชิญพี่วิศวกรมามามาต้อนรับพี่เนาะ
ได้ได้ถือเอาดีกว่าเนาะ
อ่าสามไป
สวัส สวัสดีครับโนะครับอันนี้จะแนะนำให้รู้จักกับทางวิศวกรที่หลายๆท่านอาจจะยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการนำรถมาติด LPG ครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมมงคลวรวิชยาวิวัฒน์นะครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
เป็นผู้บริหารของที่ศูนย์มงคลออโต้เซอร์วิสเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ยินดีมากๆครับที่ทางทีมงานได้มาเยี่ยมเยียนเรา แล้วก็เดี๋ยวว่ามาดูการติดตั้งกัน ว่ามีความปลอดภัยยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันครับ
ครับข้อกังวลพื้นฐานที่ลูกค้าทั่วไป กังวลใจเกี่ยวกับการนำรถติด LPG
ครับ
อย่างเช่นการบำรุงดูแลรักษาเหมือนต่างจากรถน้ำมันทั่วไปไหมครับพี่
ต้องบอกงี้ฮะว่าในแง่ของการใช้งานเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนกับน้ำมันเลยแตกต่างกันน้อยมาก ส่วนที่เราน่าจะเป็นห่วงคือเรื่องความปลอดภัยถูกไหมครับกับสมรรถนะ
ครับ ครับผม
ความปลอดภัยเดี๋ยวเราจะมาดูกันคือจริงๆแล้วอุปกรณ์เนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนตัวอุปกรณ์รายละเอียดทีหนึ่งแต่ว่าบอกเลยว่าอุปกรณ์มีความปลอดภัยสูงมากทั้งในเรื่องของการป้องกันและเรื่องของการควบคุมการทำงานต่างๆส่วนเรื่องสมรรถนะเนี่ยก็บอกเลยว่าถ้าเทียบเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอาจจะเรียกว่าใกล้เคียงกับ
น้ำมัน
น้ำมันแต่ว่าด้วยราคาของตัว
ครับผม
LPG ถูกกว่าน้ำมันค่อนข้างมากทำให้อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยประหยัดกว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
นะครับ
เห็นบอกว่าทางทาง มงคลออโต้เซอร์วิสเนี่ยมีการคัดสรรอุปกรณ์อย่างดีส่วนใหญ่ใช้อุปกรณ์ของอิตาลีใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ครับ
คือลูกค้าชอบสอบถามว่ายี่ห้ออะไรผมตอบไม่ได้พี่แนะนำหน่อยครับอย่างเช่นหม้อต้มของใคร
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ครับ
ถังแก๊ส อะไรยังไง พอจะคร่าวๆก่อนได้พี่ เพราะเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายทำขั้นตอนในการติดตั้งว่า
ได้ครับ
before after และในระหว่างการติดตั้ง ขั้นตอนความเรียบร้อยของเนื้องานเป็นยังไง อยากให้พี่แนะนำตรงนี้นิดนึงครับว่าปกติอุปกรณ์เราเป็นของใครยี่ห้ออะไร คือลูกค้าชอบถามคือผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็คือต้องเลยมาถาม
ครับ
ทางนี้ครับผม
ได้ครับ จริงๆอุปกรณ์มีหลายยี่ห้อมากต้องบอกว่าที่เราพูดถึงอิตาลีเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มีการพัฒนาเรื่องตัวแก๊สทั้ง cng แล้วก็ lpg มานานมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างได้มาตรฐานแล้วก็ใช้กันทั่วโลก
ครับ
แต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากก็คือว่าอุปกรณ์เนี่ยจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะ มีการดูแลรักษาง่าย นะครับรถที่เราใช้เนี่ยเราอาจจะมีการ ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยใช้บริการในศูนย์ต่างๆทั่วประเทศไทยได้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะถ้ารถไปมีปัญหาที่ต่างจังหวัดเนี่ยการดูแลมันก็สามารถที่จะเข้าเช็คที่ไหนก็ได้
ครับผม
อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยยี่ห้อจะชื่อว่า เอ อี บี
ครับ
นะเป็นอุปกรณ์จากอิตาลีนะซึ่งอุปกรณ์หลักจะเป็นเรื่องของตัวหม้อต้มหัวฉีดหรือว่าตัววาล์วต่างๆเนี่ยก็เป็นอิตาลีทั้งชุดเลย
ครับ
นะครับ
แล้วถังแก๊สเนี่ยฮะเป็นของที่ไหนครับพี่
ถังเนี่ยต้องบอกว่าเมืองไทยเราเป็นประเทศที่มีการส่งออกถังค่อนข้างมากแล้วก็ถังนี้ผลิตในประเทศ
ครับ
มาตรฐานนี้เรียกว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกเลย นะครับ
อืม นะครับ คุณลูกค้าจะได้สบายใจได้ว่าซื้อรถจาก Suzuki APY นะครับ ติดอุปกรณ์จากทางมงคลออโต้เซอร์วิสทุกคนจะได้สบายใจได้นะครับ มีรับประกันให้หนึ่งปีด้วยนะครับ อุปกรณ์ เข้าใจตามนี้ก่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เรา จะมีการ เก็บภาพให้ดูว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ทางนี้ติดอุปกรณ์มีความเรียบร้อยของเนื้องานแบบไหน นะครับ โอเค ขอบพระคุณครับ
ครับ อุปกรณ์เดี๋ยวไว้ไว้นี่ก่อนก็ได้ครับ
ครับ
อุปกรณ์แก๊สเนี่ย คือถ้าเราดูตัวถังใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ถังใหม่เลยเนาะยังอยู่ในแพ็คเลย
อืม
เอ่อเราก็จะใส่ไอ้เจ้า multivalve เมื่อสักครู่ เข้าไป นะฮะก็จะจุ่มเข้าไปแล้วก็ทำการล็อกเอ่อตรงจุดที่เป็น
ครับ
ทางเข้าเนี่ย มันจะมีการต่อกับตัวหัวเติมแก๊ส
ครับ
หัวเติมแก๊สตัวนี้ก็จะไปอยู่ที่ใต้ท้องรถ
อ่า
นะเวลาเด็กปั๊มมาเติมเขาก็จะมุดลงไปเติม
ครับ
ไอ้เจ้าตัววาล์วตัวนี้มันก็จะมีกลไกที่เป็นเช็ควาล์วด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ถ้าเราดู ตรงนี้ นะครับข้างในเนี่ยลองนิ้วกดดูจะเห็นว่า พอกดแล้วเราปล่อยมันก็จะดันปิด
ครับ
นะครับลองดู ลักษณะตรงนี้เขาเรียกว่าเช็ควาล์วเหมือนกัน เวลาเด็กปั๊มเขาเติมแก๊สเข้าไปแล้วพอเขาดึงหัวเติมออกเนี่ยแก๊สจะไม่ไหลย้อนออกมา
อ่า
ก็เป็นเรื่องของ safety อย่างอีกเหมือนกัน
อันนี้เป็นความปลอดภัยตั้งแต่ต้นทางเลย
แต่ต้นทางเลยใช่
ครับผม
นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวท่อ จะเห็นว่ามีสองขนาดเรียกว่าท่อหกมิลกับท่อแปดมิล
ครับ
ตอนเติมเนี่ยเป็นท่อใหญ่หน่อยเพื่อให้เติมได้ไว แต่ว่าเวลาตอนท่อวิ่งไปด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไซส์หกมิล
ครับ
นะก็จะเกาะกับตัวด้านล่างของตัวรถนะเวลาเราติดตั้งก็จะขึ้นตัวห้อย
อืม
แล้วก็เดินใต้ท้องรถ
ครับผม
นะครับ โอเค
ครับผม
เดี๋ยวทีละตัวเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
อ่ะ อันนี้เป็นของใหม่ทั้งหมดนะฮะ เป็น brand new เลย อ่ะ เอาฟังจากผู้เชี่ยวชาญดีกว่า ฟังจากผมเดี๋ยวมันจะฮาเกินไป <laughs> เชิญครับพี่มงคล
อ่าดีมากครับ
ครับผม
ครับก็ยินดีครับอุปกรณ์แก๊สเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะมีตัวที่เป็นพระเอกอยู่สี่ตัวนะฮะก็คือตัวตัวแรกเราเรียกว่าตัวหม้อต้มแก๊ส
ครับ ครับ
ตัวที่สองคือตัวหัวฉีดแก๊สนะครับตัวที่สามคือกล่อง อี ซี ยู นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวเขาเรียกว่ามัลติวาล นะครับ อันนี้ผมจะอธิบายทีละตัวเนาะ
ครับ
ตัวแรกก็คือตัวหม้อต้มแก๊สภาษาอังกฤษเรียกว่า reducer หรือว่า regulator หน้าที่มันก็คือเป็นการลดแรงดันของตัวแก๊สซึ่งปกติแล้วเนี่ยแก๊สที่มาจากถังแก๊สเนี่ยมันจะเป็นของเหลวใช่ไหมครับ พอมันเข้าไปในนี้แล้วเนี่ยมันมีกระบวนการในการลดแรงดันออกมาเป็นไอนะครับไอแก๊สเนี่ยก็จะวิ่งไปที่หัวฉีดเพื่อที่จะจ่ายแก๊สเข้ากับ เครื่องยนต์ของเรา
ครับ
โดยหัวหม้อต้มแก๊สที่เราใช้เนี่ย ในชุดเนี่ยจะเป็น มาด้วยกันยี่ห้อชื่อว่าโทมาเซโตมาจากอิตาลีตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่าน่าจะขายดีที่สุดในโลกแล้วก็ในเมืองไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในแง่การใช้งานตัวนี้ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับมากนะครับ
ครับ
ตัวที่สองก็คือตัวหัวฉีดแก๊ส สังเกตว่ามันจะมีท่อเข้าเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าตัว หม้อต้มเนี่ยมันมีการปรับแรงดันลดจากของเหลวเป็นไอเนี่ยไอแก๊สที่ออกจากตัวหม้อต้มแก๊สเนี่ยเขาจะวิ่งมาที่ตัวหัวฉีด นะครับหัวฉีดเนี่ย ถ้าเราประกอบติดตั้งเสร็จแล้วมันจะมีการใส่ตัวเขาเรียกว่าเป็น nozzle นะครับเป็น เป็น อุปกรณ์ลักษณะแบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะต่ออ่าเป็นท่อแก๊สเข้าไปที่ตัวท่อร่วม ไอ ดี นะครับตัวหัวฉีดแก๊สภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า injector gas injector เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมปริมาณคล้ายๆเป็นประตูเปิดปิดให้แก๊สเข้าตามจังหวะ นะฮะ ความแม่นยำของตัวนี้นะค่อนข้างสูงเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่มากับชุดของตัว เอ บี โดยตรงเลยนะครับ ยี่ห้อตัวนี้จะชื่อว่า Real นะครับก็เป็นตัวที่เรียกว่ามีการใช้งานมากที่สุดในเมืองไทยเช่นกัน นะครับ ตัวที่สามก็คือตัวนี้เรียกว่าเป็น ถ้าเมื่อสักครู่เราเรียกว่าเป็นแขนขาเป็นตัวล่างเนี่ยตัวนี้เรียกว่าเป็นสมอง ก็คือเรียกว่ากล่อง อี ซี ยู นะครับลักษณะเขาจะเป็นกล่องคล้ายๆเหมือน กล่องควบคุมทั่วไป ตัวนี้เนี่ยหน้าที่เขาคือ เขาจะดึงข้อมูลจากกล่องควบคุมของตัวรถยนต์เนี่ยมาประมวลผลนะครับแล้วก็เลียนแบบการการฉีดให้มันใกล้เคียงกับรถยนต์เดิมเพราะฉะนั้นการทำงานของมันเนี่ยหน้าที่มันก็คือจะเป็นการควบคุมการจ่ายแก๊สทั้งหมดนะไปคุมตัวหัวฉีดไปคุมกระบวนการทำงานของตัวระบบแก๊สทั้งหมดดังนั้นตัวนี้เป็นหัวใจที่สำคัญแล้วก็เป็นยี่ห้อที่เรียกว่าใช้งานมากที่สุดในเมืองไทยเหมือนกันนะครับชื่อว่า เอ อี บี นะครับ
ครับ
แล้วก็ พระเอกคนสุดท้ายเลยของตัวอุปกรณ์แก๊สเนี่ย ก็คือตัวตัวนี้นะครับจะมี ท่อเทออะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เวลาเราติดตั้งเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เขาจะอยู่ที่ถังแก๊ส นะครับ โดยที่ส่วนที่เราเห็นจะเป็นส่วนที่โผล่มาเป็นทองเหลืองแบบนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะอยู่ในตัวถังแก๊สนะครับ ถังที่เราใช้ในการติดตั้งวันนี้จะเรียกว่าถังโดนัทลักษณะมันจะเหมือนเป็นโดนัทมีรูตรงกลาง นะครับก็จะไปแทนล้อไหลก็เพื่อความสวยงามนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จะเป็นตัวตอบโจทย์เลยว่า เวลาเราพูดถึงความปลอดภัยของตัวแก๊สเนี่ยตัวนี้มันปลอดภัยมากยังไงนะครับเรามาดูกันทีละทีละจุดนะฮะก็คือว่าเวลาเราเติมแก๊สเนี่ยแก๊สจะเข้าทางนี้
ครับ
มันจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า check valve check valve ก็คือว่าเป็นวาล์วกันกลับ แก๊สไหลเข้าได้ไหลออกไม่ได้กรณีถ้าสมมุติว่า
จะเรียกว่า one way ได้ไหมพี่คือเข้าได้ทางเดียวย้อนกลับออกไม่ได้
ใช่ถูกต้อง
อ่าโอเค
จะเรียกว่า one way one way gas หรือว่าเป็น check valve ก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ลักษณะของแก๊สที่เข้ามันจะเข้าได้ทางเดียว ถ้าท่อเกิดการแตก
ครับ
หรือว่าเด็กปั๊มเติมแก๊สเสร็จดึงสายยางออกตัวแก๊สจะไม่สามารถไหลออกย้อนออกไปได้
อ๋อ
นะครับตัวนี้ตัวที่หนึ่ง
ครับ
ตัวที่สองก็คือว่าเวลาแก๊สเข้าไปใน ในถังเนี่ย กลไกของไอ้เจ้าตัวลูกลอยตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวควบคุมปริมาณของแก๊สที่เข้า ให้เติมได้เต็มที่ไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมุติว่าถังขนาด สี่สิบสอง ลิตร เราเติมได้ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบหก ลิตร เพื่อให้มีพื้นที่ว่างในการที่มันจะขยายตัวได้ นะครับเป็นการควบคุมเรื่องความปลอดภัย
แสดงว่าปกติถังแก๊สโดยทั่วไป เราจะไม่เติมความจุ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
เราจะเติมแค่เนื้อแก๊สแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถัง
ใช่ครับ
แล้วก็เหลือพื้นที่ของอากาศช่องว่างไว้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อแก๊สมีการขยายตัวเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน
ถูกต้อง ใช่ครับ
อันนี้เข้าใจตามภาษาชาวบ้านเนาะ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้อง
ครับผม
นะครับอันนี้คือตัวที่สองเนาะ
ครับ
ตัวที่สามก็คือว่าตรงทางออกทางออกเราจะเห็นว่าเป็นตัวป้อมๆใหญ่ๆตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว solenoid valve หรือว่าวาล์วไฟฟ้า
ครับ
อ่าเป็นประตูทางออกของแก๊สที่ออกจากตัวถัง
ด้านนี้
นะครับอ่าตรงเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นสองตัวทำงานร่วมกันอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า excess flow valve หรือว่า วาล์วกันการไหลเกิน นะฮะว่าไอ้เจ้า solenoid เนี่ยมันถูกควบคุมด้วยไฟฟ้าหมายความว่าณตอนที่เราไม่ได้บิดกุญแจเปิด หรือเราไม่ได้ตัดระบบเข้าสู่แก๊สเนี่ย ไฟจะไม่วิ่งมาเปิดตัวนี้ระบบมันก็จะล็อกปิดไว้ตลอด มันจะเปิดก็ต่อเมื่อมีสัญญาณไฟมาควบคุมแล้วมันถึงจะเปิดประตู นะครับเสร็จแล้วไอ้เจ้า access flow valve ตัวเนี้ยมันจะเป็นวาล์วที่เรียกว่าวาล์วกันการไหลเกิน
อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบผมจะเปรียบเทียบเหมือนกับประตูโรงหนัง เวลาสมมุติเราบอกว่าโรงหนังเกิดคนจะวิ่งออกจากโรงหนังพร้อมๆกันเนี่ย
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือว่าคนจะไปออตรงประตูออกไม่ได้ ถูกไหมฮะหลักการเดียวกันคือว่าถ้าแก๊สรั่วคือท่อแตก แก๊สจะไหลออกมาอย่างเร็วและไอ้เจ้าตัวนี้มันจะล็อกเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ท่อแก๊สเกิดการแตก นะฮะแล้วแก๊สออกอย่างเร็วเนี่ยเจ้าตัวนี้จะล็อกทันที นะเขาเรียกว่าวาล์วป้องกันการการไหลเกิน นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีวาล์วตัวนี้เป็นวาล์วมือหมุน ก็คือเราสามารถใช้เป็นมือหมุนปิดแบบแมนนวลธรรมดาก็ได้
ครับ
นะครับ ส่วนตัวที่จะเป็นตัวป้องกัน สำคัญไม่ให้ถังเนี่ยเกิดการแตกหรือระเบิด เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์แก๊สเนี่ยมันมีระบบป้องกันเยอะมากนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการป้องกันไม่ให้ถังแตกหรือระเบิดได้เนี่ยก็คือมีสองตัว ตัวนี้เขาเรียกว่า safety relief valve นะครับตัวนี้ มันจะต่อเข้าไปข้างในโดยมีตัวที่เป็นกลไกของสปริง
ครับ
ถ้าแรงดันมันเกินค่าที่กำหนด อย่างสมมติว่าแรงดันในถังอยู่ประมาณเจ็ดบาร์หรือเจ็ดเท่าของบรรยากาศ
ครับ
แต่ถ้าตัวนี้มันคุมันรองรับได้ถึงประมาณยี่สิบเจ็ดบาร์
อ่า
ถ้าแรงดันเกินถึงกว่านั้นเนี่ยมันก็จะเปิดเขาเรียกว่าเป็นประตูฉุกเฉินให้แก๊สออกได้ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นปิดอยู่เนี่ยข้างในจะมีฟิวส์อยู่ ฟิวส์อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นตะกั่ว
ครับผม
ถ้าเมื่อไหร่ถังสมมุติว่าโดนไฟไหม้แล้วอุณหภูมิถึงประมาณหนึ่งร้อยสิบองศาเนี่ยเขาจะละลายแล้วปล่อยแก๊สออกเป็นช่องทางฉุกเฉิน
อืม
แก๊สจะไม่มีการอัดดันจนกระทั่งถังแตกได้นะครับ
คือโอกาสที่รถมันจะระเบิดเหมือนแบบในหนังก็จะหายไป ในหนังมันเป็นเอฟเฟกต์คือเขาเขาตั้งใจให้มันระเบิด มันเป็นการถ่ายทำหนัง แต่รถจริงๆมันจะไประเบิด อ่า แล้วที่คนก็กลัวเรื่องไฟมงไฟไหม้อะไรเงี้ยครับพี่
ครับ
จะป้องกันได้ไหม
ตัวนี้ที่เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปเนี่ยมันเป็นกลไกทั้งหมดเราเรียกตัวนี้ว่าเป็นมัลติวาล
อ่า
นะมันควบคุมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าในแง่การใช้งานเนี่ยสมมุติว่าไอ้เจ้าวาล์วตัวนี้มันทำงาน ปกติของมันแล้วเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่ถ้าสมมุติว่าเกิดแก๊สรั่วออกจากระบบอย่างเช่นท่อซึมต่างๆไม่ได้แตกแต่ว่าแค่ซึมเนี่ย
ครับ ครับ
ธรรมชาติของแก๊สถ้าอยู่ในที่โล่งเนี่ยมันก็จะแพร่กระจาย ปริมาณเล็กน้อยเนี่ย ความหนาแน่นของมันไม่พอที่จะทำให้มันติดไฟได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในที่โล่งอย่างนี้แก๊สไหลแก๊สซึมออกมาเนี่ยมันก็แพร่กระจายออกไป นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ การใช้งานเนี่ย lpg ต้องบอกเลยว่ามันก็คือเป็นแก๊สที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
ครับ
นะ มัน การดูแลการรักษาต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างทำได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีกลิ่น เวลามันซึมมันรั่วแม้แต่นิดเดียวเราก็ได้กลิ่นแล้ว ก็จะเป็นอะไรที่เตือนให้เรารู้ว่าตอนนี้มันมีปัญหานะ เราจะได้เข้าไปเช็คได้นะครับว่ามันมีการรั่วซึมตรงไหนก็จะหาได้ง่าย
เสริมความรู้ให้นิดนึงนะครับ มันเป็นความตั้งใจของโรงบรรจุแก๊ส ตอนบรรจุแก๊สมาโดยการผสมกลิ่นเข้าไป จริงๆแก๊สโดยธรรมชาติไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะครับ
ครับ
แต่มันเป็นการเตือนให้ระวัดระวังว่าโอ้เมื่อได้กลิ่นเหม็นๆของแก๊สเนี่ย อันตรายนะ โรงงานเขามีเขาเติมกลิ่นมา จริงๆแก๊สโดยธรรมชาติไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับ แต่ว่าเขาเติมกลิ่นมาเพื่อมันเป็นสิ่งเดียวที่จะเตือนให้รู้ว่า แก๊สรั่วหรืออะไรเมื่อได้กลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ย ไอ้กลิ่นเหม็นๆเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้ด้วย
ครับ
ครับผม มีข้อแนะนำอย่างอื่นด้วยไหมครับ อย่างน้อยทุกคนจะได้สบายใจว่า ระบบ safety หรือระบบป้องกันหลายๆอย่างหลายๆชั้นเนี่ย เขาถูกคิดมาอย่างดีรอบคอบแล้วว่าอ่ะความกังวลใจทั้งหลายที่ คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็จะได้สบายใจ มีลูกค้าหลายๆท่านที่ทักเข้ามาเมื่อดูจากเพจของผมว่า อ่า สงสัยยังไงก็มาถามผมหรือบางคนมาต่อรองราคาเนี่ย เอ่อ ติดต่อที่ร้านทางนี้ได้โดยตรงเลยครับคุณมงคลฝาก เบอร์ติดต่อที่ร้านหรือช่องทางที่จะติดต่อได้สะดวกเกิดเขาอยากสอบถามอะไรฮะ
อ๋อครับผม ก็ถ้าจะติดต่อสอบถามเรื่องการติดตั้งแก๊สก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์
ครับ
call center ของเราได้นะครับก็เป็นเบอร์
ครับผม
ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ
ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยตอบคำถามแล้วก็ดูแลสามารถปรึกษาได้แม้ว่าถ้ายังไม่ได้ติดตั้งแต่อยากปรึกษาเรื่องการใช้งานเรื่องของการดูแลสารต่างเราก็พร้อมให้คำแนะนำด้วยเหมือนกัน นะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าบางรายที่ยังมีซูซูกิอยู่นะครอบครองอยู่แล้วที่เคยติดต่อผมมาไม่ว่าจะเป็นสวิฟหรืออะไรก็ตามแต่นะครับถึงแม้ไม่ได้ซื้อรถกับเราถ้าอยากติดตั้งเราก็แนะนำว่าให้มาที่ร้านนี้ได้เลยครับเพราะว่าแม้กระทั่งรถใหม่ที่ลูกค้าซื้อออกมาจากเราเราก็มาติดตั้งกับทางร้านนี้ นะครับเพราะเราเชื่อมั่นถึง มาตรฐานของฝีมือและความ ปลอดภัยของทางร้านที่จะจัดสรร อันนี้ลูกค้า ซื้อ Celerio จาก เอ พี วาย นะฮะ Suzuki APY จากเซโอนะครับ แล้วเราก็แถมชุด LPG ให้เลย นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ติดเซเลเท่าไหร่ติดสวิฟเท่าไหร่ติดเออร์ติก้าเท่าไหร่ติด เอ็กซ์ แอล เซเว่น ติดแครี่ปรึกษาทางนี้ได้ทางนี้เขาก็จะ ให้คำแนะนำว่ารถรุ่นนี้ควรจะติดเป็นโดนัทติดเป็นถังแคปซูล ใส่ได้ความจุสูงสุดเท่าไหร่ความจุของถังนะเพราะว่ามันมีผลอย่างที่เมื่อกี้พี่มงคลได้เรียนให้ทราบแล้วว่า คืออย่าไปมองว่า อย่างคันนี้ใส่โดนัทสี่สิบสองลิตรไม่ได้หมายความว่าพี่เติมแก๊สได้สี่สิบสองลิตรนะ มันไม่ถึงมันอยู่ได้สามสิบกว่า หมายความว่าไอ้ตัว pressure ที่ตัวเนี้ยพอปั๊มเขาเติมพอเต็มที่ปุ๊บมันตัดเลยใช่ไหมพี่
ตัดตัดตัดอัตโนมัติเลย
อ่ามันจะตัดอัตโนมัติก็คือว่า เวลาเราไปเติมแก๊สที่ปั๊มเดี๋ยวพอรถคันนี้ติดอุปกรณ์เสร็จเราจะเติมให้คุณดูเลยว่า Celerio สี่สิบสองลิตรเติมเต็มถังแล้ว หมดเงินกี่ร้อยเมื่อเทียบกับน้ำมันที่ต้องเติมเป็นพัน เดี๋ยวค่อยไปดูเป็นขั้นตอนต่อไปครับอ่ะมีอย่างอื่นเสริมอีกไหมครับพี่
ก็คิดว่าน่าน่าจะให้ข้อมูลไปครบแล้วที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งเดี๋ยวเรามาดูราย
โอเค ได้เดี๋ยวเราค่อยติดตามตอนกระบวนการในการติดตั้งดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ
ได้